เยอะๆจ้า วันนี้เรามาอยู่กับน้องน้ำนะคะ
อะไร
พาน้องน้ำมาบุกร้านหมูกระทะอยู่สุรินทร์เขินอย่าง โอ้
กินแล้วยัง
ย
กินแบบสด
กินสดๆเหรอสันเอ้ยเบิงเบิงเบิง นี่พี่เบียร์สาวกรุงเทพนะคะ มาอยู่สุรินทร์อันนี้สาวศรีสะเกษ
ๆเป็นคนไทยค่ะไม่ใช่คนเขมร
ลาว
เป็นคนไทย
<laughs>
อันนี้อันนี้คือไลฟ์สด เขาจะเอาไปลง YouTube
นี่มีคนอยากเห็นน้องน้ำ ขอวาร์ปได้ไหมคะ
วางมาเฟซเนี่ย อย่าไปเฟซน้ำคน่เดิมนะ
นี นี่ นี
กลัว
่
ต้องมาเฟซตัวเล็ก
มีคนคุมเหรอคะ
ไม่มี
ขอขอถามความรู้สึกน้องน้ำหน่อย มาอยู่สุรินทร์รู้สึกยังไงบ้าง
เออรู้สึกอยากกลับบ้าน
<laughs> เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เองนะเนี่ย
โอ๊ยทำ
มาอยู่สุรินทร์ได้อะไรแล้วบ้างเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลย
แมนบอผู้บ่าวสุรินทร์หล่อไหม
ไม่
ไม่อยากได้นี่
ไม่
เอ้ย
เส้นได้
น่ะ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 
กินได้เลย
ร้อยเด็กเสิร์ฟแล้ว
เดี๋ยวน้ำจะกินให้นะ กินได้ยังคะ
ผู้ชายสุรินทร์น่ารักไหม
อันนี้ก็ อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็คือแฟนเราอะอันนี้แฟนคนที่หนึ่ง อันนี้ที่สอง
น้ำ ผู้บ่าวสุรินทร์น่ารักไหม
นะ น่ารักมาก
นั่น
น่ารักมาก
เดี๋ยวจะฟ้องคนที่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วก็อะไร
ตัวจอย จอยน้อยหนึ่งนะแซ่บบ่
ยังไม่ทันได้กินอยู่
<laughs>
อันนี้ก็คือหอยนะคะ
หอยหยัง
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยหอยใหญ่บ่
เขาเอ่ยว่าหอยเอียงก่อนเขาเอ่ยว่าหอยเอียงนะ
เอออีหยังมันอ่ะ
หมอยมัน
เออ <laughs>
บอกภาษาบอกสุภาพอีหลีว่ะ
อาม อืม
อร่อยมาก กิน
นายทำหน้าตาแบบอร่อยหน่อยสิ นี่ โอ้ยน้ำลายแตกเลย
กินสิตากล้องตากล้องน้ำลายไหล
<laughs> เฮ้
โอ้ยไป
ย นี่นะคะ ร้านเพชรลำพูบิ๊กซีสุรินทร์นะคะ
เดี๋ยว พี่ดูตากล้องหนูนะคะ
เอ้ยบ่เป็นหยัง โอ้เอา
อ่านี่
เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆ
เอามา
ขยับเพื่อนน้ำจิ้ม อันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ ตักเองนะคะ กิโลละสองร้อยแต่อันนี้มันก็ โลกว่าเกือบสองโลแล้วนะ
ใช่แต่อันนี้คุ้มกว่านะพี่ เกือบสองโล
นี่นะคะ
ใช่ปะ
เออโลแปด สามคนกินโลแปดจ้า
หมดนะจ๊ะ
อืม
รู้มาไปมากับเจบี
นี่เจบีเงินเดือนยังไม่ออกเลย เจไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ก็ลองดูพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เขาจะเป็นเจ๊กันนะคะพรุ่งนี้
เจหรือเปล่าโดนหักอีกหรือเปล่า
เออ โดนหักอีก ว่าจะได้เยอะ อันนี้คืออะไร
โอ้อันนี้ซัดทะเลมาเยอะเลย
อืม กุ้งตัวใหญ่ๆอือหือ
อะไรวะ
อันนี้เขาคืออะไรอ่ะ
ที่กินในเย็นตาโฟอ่ะ
เห็ดหูหนู
เออ
โอ้ยเราไม่รู้จักเห็ดหูหนูเว้ย
ลืมชื่ออ่ะ
อุ้ยหี
อืม
พูดได้พออุ้ยจิมมี่ อันนี้เพิ่มได้นะผัก มันจะอร่อยมาก
อยากจะเป็นเลย
น่ากินมากนะคะทุกคน
แล้วว่าน้ำจิ้มอันนี้อร่อย
ถ้า ลงตอนกลางคืนแล้วทุกคนกำลังหิวข้าวกันก็ ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> เราไม่ได้ทำร้ายทุกคนจริงๆ น้ำอันนี้คือเมนูลดความอ้วนใช่ปะ
ใช่
เนี่ยวิธีคนจะผอมก็อย่างนี้แหละค่ะทุกคน
อ๋อ
เอ้ยมันเน้นๆ
น้ำลายไหลแล้วสิ
เอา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  อ้ามนี่อ้าม
เฮ้ย เขิน
อ้ามเอ้ย จุกจุกเต็มปากเต็มคำ แซ่บแซ่บปะ แซ่บเท่าผู้ชายสุรินทร์ไหม มือไหนหัวเกรียนไปไหนหัวเกรียนอะ
หัวเกลียนอยู่สอนอ
เออ หอยอีกแล้วจ้าหอย หอยปะจ้า
อร่อยไหม น้ำจิ้มอันนี้อร่อยไหมพี่เบียร์
อร่อยอร่อย
อร่อย
ซุปบ่วะ ขโมยกุ้งมาไว้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> ซาบอนาม
แซ่บแห้ง
หอยเอาขนออกด้วย
ไม่มีคนอันนี้
หมดละหืม
ตัวผู้หรือตัวเมียว่าไม่มีคน ออกแล้วค่ะ
เออทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนั่นแหละมีขนนะ <laughs> สายตาสายตา <laughs> หมูกระทะยั่วๆจ้า
น้ำเป็นเบียร์
หมูกระทะยั่วๆจ้า
เอาเลยเอาเลยโอ้
อาอยาก
อ่า thank you
ส่วนอันนี้นะเราคีบเส้นคีบผักให้คนอื่นนะ
เย้
คีบปลาหมึกให้ตัวเอง
เอาที่เอาที่น้ำสบายใจนะฮะตอนนี้ คือเราเพิ่งสระหัวเสร็จแล้วเราก็มานั่งลมควันหมูกระทะแล้วพรุ่งนี้เราก็ทำงานโอ้ กลิ่นมันช่างหอมยั่วยวนจริงๆ
ขอพลอย
อืมอืมอืมอร่อยอร่อยปะ
เอ้ยอะ
หอยอะ
พูดไม่
น้ำหอยยาให้ฟังหน่อยเหรอ
พูดไม่เป็น
เดี๋ยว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 ไปถึงคลินิกหอยอะ
ตอนนั้นมันแปลว่าอะไรก็น้ำก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นเขาพูด
หอยยาแปลละแปลแปลว่าอะไรอะ
ทำทำขาย
หอยอะ
แถวบ้านน้ำในคลิป ติ๊กต็อก เต็มเลยเนาะพี่เนาะ
ติดอ่ะ
อืม
ที่นี่มันมีขนมหวานไหม
เออมีมีไหม
รู้สึกว่าจะมี มีอะไรว่าลืมแล้วอะ
อยากกินเนาะ
ไม่รู้อะไม่ได้มานานแล้วหลายปีละ
อยากกินขนมหวาน
แต่ว่าเมื่อกี้เดินเข้าไปยังไม่ไม่เห็นนะ
มันต้องอยู่เราต้องถามเขา
อืมอืม
อร่อยมาก
ใครอยากได้วาร์ปน้องน้ำก็ส่วนตัวได้นะคะ จังหวะนี้นะฮะ อืมน่ะคือฟินแท้เนาะ
อร่อย
อืม มันย่างเกรียมๆนะพี่น้อง
ปลาหมึก
อ
ตัวเบลอเลยอ่ะเขาไม่หั่นให้หรอ
ืม
เมื่อวาน
สุดยอดสุดยอด
กินแกงหน่อไม้แล้วลวกลวกปาก กินเป็นไหม
เป็นที่บ้านก็กินใส่ปลาร้าด้วยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
อร่อย
ใส่ใบยะนาง
ความจริงมันก็ไม่เข้ากันหรอกแต่อยากอยากชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดดู
ชอบเหรอแต่ลืมเอามาแม่ห่อใส่ให้สองถุง
น้ำตะเปือนแล้วนะคะพี่น้อง อืม
จะเป็นไทรอยด์เขาไม่ค่อยให้กิน
อืม
อันนี้คำโตๆเลยนะ
อืม หอนหอน ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับจะไม่ทันในน้ำแล้วน้ำกินเยอะมาก
ไม่ได้กินเยอะ
ดูแป๊บเดียว หายไปครึ่งถ้วยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ น้ำหอยยาหน่อยเร็ว
อุ้ยพูดไม่เป็น
หอยยาเร็ว
โอยะ
หอยยา
โอยะ
อืม อย่าว่าเถอะ
พูดยังไง
พี่อยู่กับผู้ชายอยู่นะ
ใครไม่เคยอยู่กับใครเด้อ
หอยยาเร็ว
มีคนเดียว
หอยยาเร็ว เร็ว ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
นี่